สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพนะคะ วันนี้มาดามเมืองโพก็อยู่ในสถานที่แห่งนี้เลยค่ะ ที่นี่อยู่ที่ตำบลท่าแร่นะคะ อันนี้คือตำนานเก่าตึกหินบันทึกประวัติความเป็นมาของตึกหินนะคะ เริ่มแรกเลยก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ ตามนี้เลยค่ะ มาดามก็ไม่ค่อยหู้ประวัติตรงนี้สักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เราไม่ใช่คนพื้นที่แต่มาดามผ่านมาก็เลยถ่ายมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมนะคะว่าที่นี่มีตึกแบบนี้หลงเหลืออยู่นะคะ เป็น ตำนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เนาะ สมัยก่อน ที่มาค่ะ ตำนานรักนะคะ โอ้มาดามกับบ่ค่อยรู้จักบ่ได้ขออภัยหลายๆเด้อข้อมูลมาดามบ่ได้แน่นนะคะ อันนี้ตอนนั้นนะคะ เป็นจะลักษณะตึกจะเป็นแบบนี้เลยเนาะ นี่นะคะประวัติความเป็นมาค่ะเอาแบบ ง่ายๆสั้นๆเนาะ บาทหลวงยอเซฟ กอมบุรีเออผู้ให้ที่พักพิงนางหนูนาอันนี้นะคะ อันนี้คือนางหนูนาธิดาหุบหาดขุนวรวุฒิ บ้านโบราณหลังนี้เป็นบ้านของหนูนาศรีวรกุลเฮียนเรียนดึงดึง และนางหนูนา อุปพงศ์ซึ่งเป็นบุตรของพระยาประจันตะประเทศธานี เจ้าเมืองสกลนครเวลานั้นมีอายุประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ปีประมาณปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า หรือพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพัน อันนี้เขียนไม่จบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ สองร้อยห้า เอ้ยสี่สิบเจ็ด เดิมสร้าง เป็นที่อยู่อาศัยต่อมาระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองทางราชการสั่งปิดโบสถ์ไม่ให้มีพิธีใดๆทางศาสนาชาวแท้แร่จึงหาสถานที่แห่งใหม่เพื่อใช้พิธีกรรมต่างๆพิธีบูชามิชาทีรัม คีสมรสและเนื่องจากบุตรหลานของเจ้าบ้านหลังนี้ เป็นบาทหลวงในศาสนาคริสต์จึงอนุญาตให้ บ้านหลังนี้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาและชาวท่าแร่ชุม รุ่นเก่าหลายคนก็เคยใช้บ้านหลังนี้จัดพิธี สินสมรสต่อมาบ้านถูกไฟไหม้ชำรุดทรุดโทรมไม่มีการบูรณะซ่อมแซมมีต้นโพขึ้นรุกรังจนกลายเป็นบ้านร้างอย่างที่เห็นในปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวมาดามสิพาไปเบิ่งเด้อ อันนี้ก็คือประวัติความเป็นมานะคะของบ้านหลังนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งข้างในกันเลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราเดินอ้อมก่อนนะคะ อืมมีนกกระสายอยู่ด้วยค่ะ อันนี้ไม่น่ากลัวนะคะเพราะว่ามีบ้านผู้คน อยู่เต็มไปหมดนะคะ อันนี้ทำจากหินแห่เนาะถ้าบ้านเราก็จะเอิ้นหินแห่นะ เนี่ยค่ะเป็นหิน ที่มาเจียเรียงเรียงกันสมัยนั้นนะคะ โอ้ เป็นบ้านเก่าแก่นะคะ ทำจากหินนะคะ เป็นหินเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีไม้นะคะ อันนี้เป็นวงกบของคนสมัยนั้นนะคะวงกบนะคะเนาะ วงกบใหญ่มากเลยนะคะนี่ เนี่ย โอ้โหวงกบสมัยนี้กับสมัยนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ อันนี้เป็นสมบัติของท่านทั้งหมดนะคะสมัยก่อนทั้งหมดเลยเนาะ ดูนะคะทำจากหินนะคะ เอาหินมาเรียงเรียงเรียงกันเนาะ วิธีทำเราก็ไม่แน่ใจนะคะไม่ไม่ไม่ทราบชัดเจนว่าทำยังไงเนาะ โอ้อันนี้มีต้นเขาเรียกต้นอะไรนะ ต้นบักข้อบ้านเราค่ะ สวยงามน่าดูนะคะที่นี่อ่ะ เป็นธรรมชาติและยัง อ่าคงอยู่ ที่นี่นะคะ หลังจากที่ไฟไหม้ก็จะเหลือแค่นี้นะคะ บันไดทางขึ้นนะคะ โอ้ แต่สมัยก่อนก็สร้างบ้านอะสร้างแข็งแรงมากนะคะ ไม่เหมือนสมัยนี้เด้อ อันนั้นเป็นหน้าต่างนะคะ ตรงนั้นจะเป็นหน้าต่างเนาะ เป็นบ้านสองชั้น อันนี้เป็นหิน โอ้เป็น เนาะเป็นฝาบ้านฝายางแอมนะสิค่ะ สวยงามนะคะทุกคนสมัยก่อนนะคะ คงความ คงความเป็นธรรมชาติค่ะ คงความเป็นธรรมชาติได้น่าดูทีเดียวนะคะ อันนี้ก็จะมีต้นโพเนาะขึ้นอยู่อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นประตูนะคะ ประตูทางเข้าเนาะ เห็นไหมคะ วงกบใหญ่มากเลยค่ะ ต้นโพก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้เลย แล้วก็ต้นโพต้นนี้ใหญ่มากนะคะ ใครเนาะฝากรักไว้ตรงนี้เนาะ นี่ค่ะ มีหมวกด้วย ลืมหรือว่าตั้งใจคะเนี่ย น่าจะลืมนะคะ หมวกยังใหม่อยู่ โอ้จะตายเราด้วย มักเด้ แต่ไม่รับนะคะ โอ้เนาะ ดูต้นโพค่ะทุกคน ต้นโพขึ้นลักษณะแบบนี้นะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ ต้นนี้น่าจะเป็นประตูเข้านะ ประตูเข้า แล้วก็จะมีตรงนี้น่าจะเป็นแบบ อ่า เห็นไหมคะ ขอบตรงนี้นะ ขอบตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆแบบว่าเป็น อ่า เป็นชั้นเนาะ และคราวนี้โดนไฟไหม้ทั้งหมดก็เลยเหลืออย่างที่เห็นนะคะ สวยงามนะคะเนี่ย ประติมากรรมยอดเยี่ยมเลยนะคะ มีคนเอาน้ำดงน้ำแดงมาให้ท่านด้วยนะคะ เจ้าที่เจ้าทางนะคะ ขอโทษขอโพยขออภัยนะคะ ลูกขอถ่าย YouTube เพื่อนำเสนอให้แก่ เอฟ ซี หลายๆท่านและทุกท่านได้รับชมนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เกิดจากการทลายลงแน่ๆนะ แน่นอนเลยตัวนี้ค่ะ เจ้าของบ้านถึงจะไม่อยู่แล้วก็ยังแบบทิ้งประวัติศาสตร์ให้เราได้ศึกษานะคะ ได้เล่าขานต่อๆจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ น่าทึ่งเนาะ คนสมัยก่อนเนี่ย คือเขาทำอะไรทำด้วยใจแล้วก็แข็งแรงมากเลยค่ะ ประตูมีอุ้ยประตูมีหลายบานมากเลยค่ะ อันนั้นไม่แน่ใจนะคะ น่าจะเป็นห้องครัวหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ แดดส่องลงมาค่ะ เถาวัลย์ก็ขึ้นตามนี้เลยนะคะ แต่ก็เป็นธรรมชาติค่ะ ธรรมชาตินี่สร้างสรรค์เสมอนะ เป็นธรรมชาติที่สวยงามค่ะ เอาไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษา ได้เล่าเรียน ปวกก็กินไปบางส่วนนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะปวกปวกเริ่มกินแล้วนะคะ ปวกเจ้าก็ฮู้จักกินเนาะ ไม่ร้อยกว่าปีเจ้าก็กินได้เนาะ สิบ่แข็งเลยบ่ โอ้ไม้นี่ทนทานโอ้ยหล่นตุ๊บเลย นะคะ สวยงามมากนะคะเนี่ย ประติมากรรมชั้นเลิศเลยนะคะ สุดยอดเลยอะฝีมืออะสคนสมัยก่อนเนี่ย ยอมรับความงามเลยค่ะ คลิปนี้มาดามกะขอจบเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้ออยู่ดีไม่แห้งเด้อค่ะ อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนนะคะ ทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้มาดามเมืองโพเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ